ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่หนึ่งรอบหกเดือนแรก โรงเรียนบ้านตูม นพคสิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่บ้านตูม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน บริหารงานโดยนายสิทธิวัฒน์ ธนบูรณ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หกสิบสาม คน นายชัยวัฒน์เงาศรี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตูม นพคสิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ วิทยาฐานะชำนาญการ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา บรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครู ครูชำนาญการ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่โรงเรียนบ้านตูม นพคสิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ โดยเข้ารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมอายุราชการ สิบ ปี หนึ่ง เดือน สี่ วัน ภาระงานที่ได้รับมอบหมายได้แก่ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการตามแผนดำเนินงาน และร่วมขับเคลื่อนการบริหารงานสู่ความสำเร็จ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินการตามกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ร่วมวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร ปฏิบัติการสอน หรือนิเทศชั้นเรียน เพื่อพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียนและครูอยู่เสมอ มีการควบคุมการเรียนการสอน จัดตารางสอน จัดครูเข้าสอนในสายชั้นต่างๆ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียน รวมทั้งจัดครูเข้าสอน แทนในกรณีที่ครูไปราชการ ลาหยุดราชการ หรือไม่สามารถมาปฏิบัติราชการได้ จัดทำฐานข้อมูลของนักเรียนโดยใช้โปรแกรมการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ ดี เอ็ม ซี รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สคูมิต ส่งเสริมการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ โครงการหรือกิจกรรมที่พัฒนาการยกระดับคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อเรียนนวัตกรรม กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง อ่านออกเขียนได้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียง หรือ อาร์ ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน เก้า คน มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเองสอดคล้องกับข้อตกลง พี เอ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทำสื่อและนวัตกรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูส่งผลงาน เช่น โอเบกอวอร์ด ครูดีในดวงใจ ครูดีไม่มีอบายมุข เป็นต้น มีการนิเทศกำกับติดตาม การประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน มีการวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รวมทั้งดำเนินการและพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมทั้งสี่กลุ่มงาน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงาน มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยจัดทำโครงการพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าทางวิชาการ ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบ ห้า ขั้นตอน มีกิจกรรมการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ผ่านการจัดกิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง จัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้คำแนะนำปรึกษา แก่นักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ตลอดจนครูที่ปรึกษา ให้คำแนะนำดูแลพฤติกรรมนักเรียนที่มีปัญหาอย่างใกล้ชิด นักเรียนเกิดคุณธรรมจริยธรรมตามวิถีโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับสามดาว และโรงเรียนต้นแบบโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี สถานศึกษามีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ครูมีกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทุกๆด้านให้เกิดการเรียนรู้ที่เต็มศักยภาพ ร่วมกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ ร่วมกับครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและเครือข่าย มีการกำหนดแผนนโยบายกลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา สา มีการจัดทำรายงานโครงการ จัดทำรายงานแผนปฏิบัติการประจำปี นำนโยบายแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติ กำกับติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ก่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน รับการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนอื่นในกลุ่มโรงเรียนศรีรัตนะ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมือกับนักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและเครือข่ายภายนอก เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น ร่วมกิจกรรมในโครงการ To be Number One โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการร้อยพลังการศึกษา โครงการธนาคารโรงเรียนร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอศรีรัตนะ นอกจากนี้ยังมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในด้านของงานจิตอาสา พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนในวันสำคัญทางศาสนาและวันสำคัญต่างๆ ตัวชี้วัดที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอยู่เสมอ เข้าร่วมเครือข่ายแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา และหัวหน้าส่วนราชการในการดำเนินงาน มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถใช้ในการใช้ภาษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้มาเผยแพร่เพื่อต่อยอดให้คณะครูนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูม นพค สิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ และทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนและผลักดัน ให้ข้าพเจ้าได้จัดทำและสรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลงครั้งที่หนึ่ง รอบ หก เดือนแรก สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากมีสิ่งอื่นประการใดที่เป็นข้อผิดพลาด ข้าพเจ้าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ